หนึ่ง หวัดดีค่ะ พ้อกันกับแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทอง มื้อนี้มาเยี่ยมน้องอยู่โรงพยาบาล ใครแน่ได้อยู่ห้องพิเศษพี่น้อง ก็สิได้อยู่ห้องพิเศษก็ย้อนลูกชายเขาทำงานเป็น
ไปกันไปกัน
อัยการเนาะได้ได้ใส่กรมบัญชีกลาง นี่อัยการอยู่ศาลรัชดาภิเษกนี่ผู้เล่าทำงาน บัดนี้ก็เลยเล่ามาเยี่ยมแม่ ผู้ขาก็เลยมาเยี่ยมน้องสาวกำลังกินข้าว ปวดหลายปวดแข้งปวดขา อืมปวดขา
ย่างไว้เป็นรอย
อืมเป็นรอยเป็นจังไดปวดหลาย
มันหน่อยเด้เนี่ย
เพลงไหนแม่ว่าไหม
ย่างก็บ่ได้ยำข้าวก็ซ่า
อืม ที่ละชีวิตของคนเฮามันบ่แน่บ่นอนแม่นบ่หมู่เจ้าว่า ใกล้แน่คันมีลูกดี มีเงิน ก็พอได้อยู่ห้องพิเศษ คันลูกบ่ดีบ่มีเงินก็บ่ได้อยู่ห้องพิเศษได้อยู่ห้องรวมหมอเพิ่นก็เบิ่งดีดีดอกแต่ว่าหั้งการเป็นอยู่มันหั้งลำบาก อาอยู่ห้องไหนก็ดีหมด
มันต่างกัน
เออมันต่างกันที่ว่าเฮาบ่ได้มีผู้อื่นเนี่ยมาปนเฮาแค่นั้น เออพี่น้องก็ นี่พ่อใหญ่ทองเล่าก็มายามเออมาเยี่ยม อันแม่ใหญ่น้อยนี่ผู้ อันผู้คนคนเฝ้าไข้ประจำตัว
เฝ้าใคร
เจ้าของก็กินยาเพราะเจ้าของ เงือดหลาย
กินตัวเนาะมื้อเช้านี่ก็กินไปสี่เม็ด
คอยละว่าผู้ผู้เฝ้าสิป่วยก่อนผู้ ผู้อันป่วยเพิ่นนี่นั่น ก็เลยมีก่อนลำก่อนหนึ่งพี่น้อง
มาละไม่ฟัง
อ่ะที่เอาก่อนลำมาฟังลำให้ฟัง
หนังคอนเทนต์คอนเทนต์
อืม เพิ่นว่าวัฏจักรของคนพะนะเอาพ่อใหญ่ เจ้าทายให้ข่อยแน่
เจ้าทายไม่ใช่หม่องเป็นผู้ลาม
เออข่อยสิเป็นผู้ลำเจ้าทายเด้อบัด
เจ้าทายได้อีพ่อท้องหำอ่องลอง
ลำ ลำลำให้คนป่วยฟังก่อนเด้อ
โอ้ยมีทองเลยลำคนป่วยฟังคนเปียฟังมาเลยคนจะทอง
ลำให้คนป่วยฟังก่อน
เอาครับ
นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่า ดินชมพู่พ่ายพื้นผืนโลกาบ่น่าเสือ อันความตายของคนเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแม่นยามเดินย่างง่ายถึงข้าวมอยก็แม่นตาย บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายอยากมาจังน้อยได้อพอ เปรียบคือกับตำรวจ นำตามจับเนาะผู้ลายบ่ยอมปล่อยยามเห็นเขา โทษหนักเบาหรืออาญาก็ว่ากันตามนั้น และผู้ลงทัณฑ์คือหัวหน้ายมพิบาลเป็นคนสั่งโทษจำขังเด้อคุกไว้คือคนไข้ดอกป่วยเป
นั่งไหนไหม
เบาโลดว่าเป็นหยัง เนี่ย
นั่ง
ยกตัวอย่างเอามาพอเนี่ยมายกตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
ยก
ยกตัวอย่างขั้นดังเข็นโทษเจ็บป่วยนั่นคือโทษจำขังขังบ่มุเจ้าว่าขังอยู่ในห้อง การเจ็บป่วยนั่นคือโทษจำขัง จักสวนดังสวนคออันนี้ไข้แน่บ่ได้สวนดัง
สวนตะมือ
สวนตามือ จักสวนดังสวนคองทอทวารกะสวนใบ แล้วผู้บางคนสายน้ำเกลือออกจนยุ่งพันกันนับบอกควย
เรื่องมา
ผู้มาเฝ้ากะจนป่วย
กินยา
ท่านยิ้มบ่
ไม่ใช่หน่อยแล้วจนไก่สิป่วยแล้วเนี่ย
ยิ้มไป ยิ้มบ่
เอาโดนไหล
เอา
ไปใส่กับบ่ได้ไปดอกเขาต้องคนเปียเออแล้วกินก่อนมันก็กินยา
เอาหน่อยให้ได้ยิ้มอยู่เดี๋ยว
แล้วผู้มาเฝ้ากะจนป่วยนอนบ่หลับกินบ่ได้เมิดเงินใส่กะพองกันเอ้ย
เดี๋ยวเงินผู้เฒ่ามาใส่ดอกแต่พันเจ็ดผุนข่อย้พันหกผุน
โอ คือเก่งแต่ว่า
ข่อยไปพันหกผุนเด้อ
ผู้บางคนก็ยืมน้ำเพื่อนบ้านมาใส่ก่อนซ้ำมันหาย มันเต็มที่แต่ผู้มรณะตายเฮ็ดประกัน บ่ถึง มือ
บ่ถึงมือก็มาตายก่อนก็บ่ได้น้ำเขา
นี่ล่ะคือเว้นให้ผู้บ่ตายกะไข่แน่แม่นบ่ผู้เจ้าว่าคันผู้บ่ตายกะไข่แน่
กันตายนี่ดีมันก็แย่ตัว
ผู้บางคนกะล่อแลบ่ยอมปืนได้คืนคง
เราซื้อไก่มาหรือบ่
พ่อกับแม่ได้แต่ก้มอุกอ่างยามเจ็บเป็น มองบ่เห็นหนทางกันซอยยัง บ่มี ใด หมู่เพิ่นไปเนาะขายค่าโตพันค่าเฝ้าคนป่วยไม่ใช่หน่อย อืมเพิ่นไปค้าไปขายตัวมันมาค่าเฝ้าคนป่วย
เอาเฮ็ดจังได
ผู้เขาร่ำผู้เขารวยมีเงินทองบ่ขาดใจแม่นไปนอนเฝ้าไข้ กินจนอ้วนละกลัวหมู เออผู้บ่เอิดเงินมันจนมันนอนเฝ้าไข้ก็กินจนอ้วนกว่าหมูเพิ่นว่า ซื้อมายัดใส่ตู้ข้างคนป่วยจนเหม็นเอียนพุ่นน่ะ ว่าไหนต่อไหน
มองอย่างไรวะนี่
เอ้ยน้ำกะไหลเออแนวอยู่แนวกินกะไหลยัดข้างข้างตู้ข้างคนป่วยจนเหม็นเอียนเพิ่นว่า
บ่อึดบ่อยาก
ซื้อมายัดใส่ตู้ข้างคนป่วยจนเหม็นเอียน ผู้เพิ่นเวียนมาหาซื้อสิ่งของดอกมาเยี่ยม
ยายท่องก็คือบ่ซื้อยามาให้แน่
แม่ยายน้อยกินหลายจนพุงเหลี่ยม กินหลายจนพุงเหลี่ยม
วิ วิ
คนเมื่อเฮือนซ้ำกระพอง
ตัดออกได้มันเหลี่ยม
พักไปอยู่วัดพุ่นเด้อ
อะไรลูกก็ต้องอันข้างนั้นก็ต้องเออ
มันจังแจง
เออจะแกล้งอยู่บ่เอาเอาลูกมาเอาเขามาสั่น
ตัว ตัดออกมา
จังแก
หาหมองว่าได้
อืม
ยากอยู่นอนละพอนอ
นั่น เมื่อกี้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมแสง
มันเหลี่ยมตาเนาะ
กินหลายจนพุงเหลี่ยมคนเมื่อเฮือนซ้ำกระพอง ใส่ล่ะ
อืม นอนก็บ่ได้
ที่ก็มาจำจำวิ
แล้วผู้บ่มีเงินทอง
จำจำก็จำจำ
ผู้บ่มีเงินทองขาดผู้มาคันแวเยี่ยมจนคอแห้งเบิ่ง
ประจำ
บ่นั่นเห็นมันก็มันก็
เพิ่นกิน
เออ
แจ้งต้นเห็นบ่นั่น
เออมันก็แจ้งด้วยกันอัด
ผู้บางคนยังก็เป็นน้อปีนปิ่นเป่าคนป่วยทั้งหาเงิน ความขาดเขินมีหลายแนวส่งลูกเรียนกะป่านนั้น ค่าข้าวสารอาหารแห้งจนเมื่อแห้ง มองติดต่อผู้บางคนกะพันมาเฝ้าแม่ ผู้บางคน กะพันมาเฝ้าพ่ออยู่ผู้เดียวจนว่าลาหาคนช่วย ซอยบ่มี วัฏจักรชีวิตมันหักเป็นจังสี่ได้สับเปลี่ยนเวียนหมุน พี่น้องไทยเฮาเอ๋ยให้พากันทำบุญดอกแตงท่านนอเอาไว้ บัดเมื่อยามเฮาตาย สิได้ไปเมืองฟ้าจุดไปตีไปเทวา จุดตีเป็นเทวาเกิดชาติหน้าที่สุขยิ่ง
เกิดชาติไปท่อง
บ่ว่าชายหรือหญิงคนชราหรือหนุ่มน้อยถึงข้าวห้อยกะแม่นตาย มาสร้างน้ำทำบุญ
คือกินหลายแต่ละดี
เอาไว้เถิดเด้อน้องอ้ายเป็นเจ้าห่อพ่อเป็นยาม
คือกินหลายแต่ละ แนวเพิ่นมัก
อย่าให้เสียเวลาบุญทรงทาง
แนวมักก็เลยกินหลาย
ให้เฮา เชิญ การทำบุญคือจุดเยินพลังเข้มตอกเสาเข็มให้มันแก่น้
เอาไว้แน่เราไปสาเล่า โอ เพิ่นติดใจเมียนอย่างย่างหลายอยู่เฮียน
แม่นยามเจ็บคันป่วยไข้
ซื้อห้าร้อยแม่เนี่ยนั่น
กะบ่ได้
บ่มีผู้กิน ข่อยก็หนีมาแต่
แม่นเพิ่งบุญ
มีบ่มีผู้กิน
กะบ่ได้ แม่นเพิ่งบุญ อยู่แน่นอน เอ้ยเอ้ยละนาง
เอายาด้วยบัดนี้
จังสี่ล่ะไอ้สร้างน้ำทำบุญไว้เพิ่นว่าพ่อกินก็กินพ่อท่านก็ท่านมีตั้งแต่หาแต่เอาบ่กินบ่ท่านเพิ่นว่าบ่แม่นแนวสร้างน้ำทำบุญไว้พ่อได้อาศัยยามเจ็บยามป่วยเออคือเอาจังซี่ล่ะยาม
น้ำมันน่ะ
เอ้ยยามป่วยจังซี่กินบ่ได้อันมื้อนี้ยังไข้แน่ตัวกินได้
กินได้แนวคืดอยาก
ย่างก็บ่ได้แล้ว เอ่อขอบคุญขอบคุณเด้อที่พี่น้องยัง
มันคืดอยาก
เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทอง ชาแนล ขอบคุณค่ะ
เอาเอายาใส่ เอากินน้ำแล้วก่อนยังเอายาเพิ่นคืดอยากเพิ่นว่าไม่เพิ่นกินได้เด้อไอ้เพิ่นว่า ไอ้เพิ่นก็มาไอ้เพิ่นมาเบิ่งไอ้เพิ่นก็